แล้วก็ที่เจดีย์นะครับมันจะเป็นที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์นะท่านอย่าไปนั่ง เดี๋ยวขี้กากินหำ
หนึ่งกิโลถ้าไม่ถึง
กินอื่นยังพอเลย
ทายาทายา
อะไรกินที่อื่นยังพอไปกินตรงนี้แม่
ส่งพระคันเลยนะ
เป็นบุคคลสำคัญเลย เออ เป็นบุคคลสำคัญเลยเนาะ
เป็นสังฆังนะมามิ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ เป็นธัมเมกขสถุป อากาศดี สิบองศา อันนี้ก็เป็น ธัมเมกขสถุป ถูปที่แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ว่าพระเจ้าอโศกสร้าง แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์สร้างตรงไหนครับอาจารย์
อ๋อมันก็ มันก็ว่าไปงั้นครับ ความจริงมัน ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
รวมอันเล็กๆหมดเลยหรือเปล่า
<laughs> ประมาณ
ปรับปรุงปรับปรุง
อันเล็กๆอ่ะ นับหมดเลยหรือเปล่า
มีลวดลายสมัยพระเจ้าโศกมหาราช มีลวดลาย เขาก็ขั้น รู้มีที่นั่งหรือเปล่า แต่วันนี้มัน เข้มงวดน่าดู เข้มงวด เป็นลวดลาย สมัยอโศก โหมีแต่ หมอกทั้งนั้นเลยเว้ย